ปูนี่
ปูนิบอิปปิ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 เกือบตายมาเอาอิปปิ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 แน่ไอายทำไมมันใส่บ่เข้าเนาะ
ปูนี่
อิปปิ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 เกือบตาย
มาเอา
อิปปิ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 แน่ไอายสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจหน่อยแล้ว วันนี้หนูแปลงคอเจียนะสแตะเอียหรือสแตะอ่างดีวันนี้ สวัสดีค่ะ ไอต้ามาดึกเลยเนาะบอกตัวเอง
ก็เลยต้องแจ้ง
ให้เรียนอยู่สอน
จังแม่นดีใจ
พี่แสนสะอ่อน
เมื่อนี้สิคอนกะตาลงทงว่าสิไปหา
คุณปู่อยู่ฟ้าคูฟ้า
มาปน
ให้อายได้กินน้ำกัน
ปนไป
ดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ้ะมาซอยปีแน่ วันทูที เอ๊ะเฮ้เฮ้ ปูนิบอิปปิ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 เกือบตายมาเอาอิปปิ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 แน่อาย
สิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่
อา ปูนิบอิปปิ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 เกือบตายมาเอาอิปปิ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 แน่อาย
สิขาดใจตายย้อน
สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวนมเอ้ยหัวใจเนาะ พูดผิดตลอดเลย ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ทำไมมาดึกจังก็มาดึกทุกวันนะก็มาดึกเราเราไม่ติดตามอ่ะ อยู่ฟ้าคูฟ้า ให้ไอได้กินน้ำกัน ดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ้ะ คนจีนเขาใส่ทั้งสี่วะเนาะ ไปซื้อมาที่ไหนเด้อสามเพลงสองสองสองศูนย์บาทยี่สิบบาท สวัสดีค่ะ หมอลำ เป็นเหมือนเหมือนไอ้นี่เลยดูเคยดูหนังไอ้นี่มันหัวหายนอน หัวไปสายเอาหัวคอยมานั่น ลานะคำแพงหมอลำมาแล้ว เออสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์ได้แล้ว เฮ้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 โอ้ยลุ้นดีเนาะ บ่เห็นหน้าเนาะ ทุกคนข่อยสิบอกพวกเจ้าว่าอย่างไงคือว่าไม่เห็นหน้าดีแล้ว <laughs> ไม่ต้องดูหน้าเดี๋ยวคนหายไปเลิศเบื้องหน้าแล้วโอ้ยไปก่อนนั่นนี่ ไปจองหน้าเอาเบิ้งดีๆเด้อ ดูนะคะไม่ต้องดูว่าหนูใส่สีอะไรมานะเพราะหนูไม่ได้ใส่มานี่ อะเฮ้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 ยกไปยกไปวัยรุ่นยกไป อวบอึมสะบึมมากแม่ ทิชชู่ยัดมาสิบฟองแน่ เอายัดมาข้างหน้าข้างหลังยัดมาเต็มเลยเด้อ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจแน่เด้อไอเด้อขอบคุณสำหรับไลค์ด้วยนะจ๊ะ ดักแดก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 ดัก เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งกินข้าวเสร็จเด้พุงน้ำนมอีกแล้ว ดักแดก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  บ่แอบดูของข่อยแน่ เอามือไม่ว่างเลยนี่เรียกเรียกเอ่อรถพยาบาลไหมครับมีคนชัก ดักแดกดักวันนี้มาเล่นผีจับเอ้ยพับจี ดักแดกดักแดก ดักแดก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 เอ้ยเฮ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 ้ย ใหญ่กว่าเอวหนูก็นี่แหละครับตูด เอาอันนี้อันนี้ไม่ใช่น้องพิงค์นะคะพี่สาวพิงค์มานะน้องแพรไหม ดักแดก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  เฮ้ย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 ผ้ายับยูยี่นะคะเอามาจากสำเพ็งนะหมวยหมวย ดักแดกดักแดกดักแดกกัน สวัสดีเด้อ ว่าวม่วนแท้ครับ คอยว่าวยังเงินเด้อ อยากโดนช้อนแกงว่ะ เอออยากโดนซ้อนหน้ามากเลยตอนนี้ แอนมโตโตเนื้อน้องก็งานตาน้อง เอาคาคอนโดอยู่กับพี่น้ำมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอ้าวอยู่กับพี่ลำบากนะ เฮ้ย